สวัสดีค่ะ ชื่อมาดามลิซ่า ภิญญพัชร์ ธีรพิริยากรค่ะ ซี อี โอ ของ Ajintai Group ค่ะ ตอนนี้ก็มีบริษัทในเครือทั้งหมด หก บริษัทนะคะ ก็จะมีทั้งขาย Entertainment นะคะ แล้วก็ Wellness เป็นคลินิกความงาม เป็นสปานะคะ แล้วก็มีหนังซีรีส์ มีบอยแบนด์ แล้วก็มีงานอีเวนต์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมที่จะ launch พวกสินค้า In-house ของบริษัทด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีรถคันโปรดที่ใช้ประจำนะคะ เขาเป็นเคยเป็นรถในฝันตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น และตอนนี้ก็ยังคงใช้อยู่นะคะ ก็เป็นรถออกแนวเรียกว่า เป็น sport car แบบแต่เป็นแบบเรียบๆนะคะ ก็ อี สองห้าศูนย์ นะคะ ตัวเบนซ์ ซึ่งตัวรถที่ลิซ่าชอบเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรูปทรงการ curve ของเขาเราชอบ แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นแบบมีซันรูฟนะคะ แล้วก็สีแดงเบาะสีแดงนะคะ แล้วก็พวกพวงมาลัยก็จะเป็นสปอร์ตทั้งหมดค่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่ารักเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ทำให้เราเนี่ยเวลาออกไปทำงาน หรือเวลาที่เราไปปิดดีลงาน ส่วนมากเราจะปิดดีลงานได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่อยู่ในนั้นเราก็จะรู้สึกภูมิใจและรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ที่กรุงเทพเนี่ยต้องยอมยอมรับว่ารถมันติด เวลารถมันติดเนี่ยบางครั้งแล้วก็บางซอยสัญญาณจราจรบางบางครั้งนี่เขาเรียกว่ามันมีแยกวัดดวงเยอะ แล้วก็มันทำให้คนเนี่ยไม่ได้เคารพกฎจราจรเหมือนเขารีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแซงซ้ายแซงขวาเวลาแซงขึ้นมานิดหน่อยเขาก็จะเริ่มโมโหละนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียกว่ามีสตินิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้เราคนก็จะอารมณ์อารมณ์เสียง่ายนะคะ ดังนั้นตัวเราเองต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราขับรถแม้กระทั่งคนในบ้านเราก็จะเตือนว่าอย่าพยายามหัวร้อน <laughs> อยู่ในรถนะคะ อย่าอย่าลงไปหรืออย่าออกไป แล้วก็ไม่ต้องรีบค่ะค่อยๆไปให้ใครรีบให้เขาไปก่อนประมาณนี้ค่ะ เคยมีเหตุการณ์เนาะบางครั้งบางครั้งเราเป็นผู้หญิงเราอาจจะเวลาขับรถเวลาแซงเขาเขาไม่พอใจเขาก็จะปาดกลับ แล้วเขาก็เคยเจอครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียกว่าเขาต้องต้องพยายามเบียดให้เราจอดข้างทางนะคะ แต่ว่าลิซ่ารู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนไทยค่อนข้างมีมีความใจดีพอสมควร ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะ ก็เอาง่ายๆก็เราก็ยกมือไหว้แล้วก็ขอโทษเขานะคะ แล้วเขาก็พอเห็นเป็นผู้หญิงเขาก็อาจจะไม่ค่อยถือสาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลิซ่าว่าพูดจาให้สุภาพแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนก็น่าจะพอช่วยได้สำหรับคนไทยนะคะค่ะ